โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับคือ Cab 4 Highlander นะครับเป็น 4 ประตูยกสูงเกรด Z นะครับสีเทา เกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาอยู่ที่ 882,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมสเปครถคันนี้กันนะครับและจะพาไปรับชมว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เริ่มสำหรับสเปคคันนี้นะครับ เกรด Z ก็จะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ครับ Bi LED กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สีเงิน ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกอยู่ที่ด้านล่างนะครับสำหรับเกรด Z ดูง่ายๆนะครับไฟตัดหมอกจะเป็น LED นี่ครับด้านล่างแบบนี้ LED นะครับ สำหรับสีเทาคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นเกรด Z เกียร์ธรรมดาแบบนี้ นี่นะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนล้อแม็กนะครับสำหรับคันนี้ปกติแล้วเนี่ยล้อแม็กเดิมก็จะเป็นขอบ18 เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กเป็น ลาย TE 37นะครับสีดำก้านยก หยอดสีเงินนะครับพร้อมน็อตล้อดุมล้อคาลิเปอร์เบรกเป็นสีดำทั้งชุด นี่นะครับ แบบนี้เลยครับผม สำหรับยางนะครับยางหน้ามันในขนาด255 55ขอบ18นะครับ รู้สึกว่าจะยางเป็นขนาดเท่ากันทั้ง4ล้อนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมด้านหลังก่อน นี่นะครับด้านหลังสเปคเดียวนะครับ255 55ขอบ18นะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการจัดทรงใหม่ โหลดหน้า2หลัง4นะครับ นี่ครับหน้า2หลัง4ความเตี้ยก็จะประมาณนี้เลย หน้า2หลัง4นะครับ ยกสูงก็จะมีบันไดข้างติดตั้งมาให้จากโรงงาน นี่ครับโลโก้ Highlander กระจกมองข้าง LED ตัว Z จะสามารถพับกระจก มองข้างได้นะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียม ยกสูงรู้สึกว่าจะเป็นสีโครเมียมทุกรุ่นนะครับ ติดตั้งกันสาดเรียบร้อย คันนี้ติดตั้งฟิล์มนะครับเป็นเบอร์ 40 ทั้งคันนะครับ นี่นะครับเบอร์ 40 ทั้งคันเป็นฟิล์มไฮคูล นี่นะครับ มองภายในก็ใสแบบนี้เลย มองจากข้างนอกมาก็เห็นคนขับเห็นหมดเลยครับ 40 ทั้งคันนะครับไฮคูล สามารถเลือกได้นะครับ นี่ครับโหลดหลัง 4 นิ้ว มองหาหรือสนใจครับคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็ กันชนท้ายนะครับ built-in เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถ ไฟท้ายนะครับเป็น LED Dual Sonic นะครับ สำหรับเกรด Z ก็จะมีโลโก้ตัวนี้เพิ่มเข้ามา มือเปิดกระบะท้ายนะครับเป็นโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังนะครับ สำหรับภายนอกนะครับก็ ไม่ได้แตกต่างจาก LDA เท่าไหร่ เพิ่มมาแค่ไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ LED เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมภายในกันนะครับเกี่ยวกับเกรด Z คันนี้ สำหรับเกรด Z นะครับแผงประตูก็ เป็นหนังนะครับ นี่ครับหนังแบบนี้เท้าแขนก็เป็นหนังนะครับติดตั้งมาจากโรงงาน ปรับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นพับกระจกมองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น นี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ในฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับวิทยุ ในฝั่งขวานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ cruise control นะครับแล้วก็เป็นในการปรับ หน้าจอเรือนไมล์ MID ตัวนี้ นะครับสามารถปรับได้ เบาะหนังนะครับ เป็น สีดำ เดินตะเข็บสีขาว ทั้งหมดเลยนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดฝาถังน้ำมันฝากระโปรงหน้านะครับปรับไฟหน้า ระบบป้องกันเสียการทรงตัวนะครับทำงานได้อัตโนมัติ หน้าจอ สัมผัสตรงนี้ขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ปรับแอร์ เกียร์หน้า6 สปีดนะครับสำหรับเกรด Z ขึ้นไปเนี่ย หัวเกียร์ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สีเงินเงินเงาๆแบบนี้ คอนโซลก็ประมาณนี้เลยครับ สำหรับความพิเศษของเกรด Z อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับ จะมีแอร์ในด้านหลังติดตั้งมาให้นะครับสำหรับลูกค้าที่นั่งหลังเนี่ยก็จะเย็นไปด้วยนะครับ นี่ครับกว้างขวาง นั่งเยอะๆก็แนะนำเป็น4ประตูเลยครับยกสูงก็ไม่ได้สูงมากนะครับมีบันไดให้ และสามารถจับตรงนี้ได้ เวลาขึ้นนะครับ สะดวกสบายครับ เห็นแจ้งมานะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ Cab 4 Highlander นะครับ เกรด Z นะครับเป็นตัวรองท็อป พร้อมแม็กแบบนี้ มองหาหรือสนใจครับก็สามารถทักเข้ามาได้ นี่ครับสต็อกรถของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงมีรถรุ่นใหม่ๆมาหรือว่ามีทำการตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาแนะนำสเปครถแล้วก็แนะนำการแต่งของแต่ละคันให้ชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ